สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบ่าวอีสานพาเลาะเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาออกหมายครับ มาก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้วครับ แดดร้อนๆสายๆครับผม หมายที่เราตีครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ กว้างครับหมายครับ ยังไงก็น้าๆก็ช่วยผมลุ้นหน่อยนะครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มกลับบ้านหรือเปล่าครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับ ผมบ่าวอีสานพาเลาะครับผม งั้นเราไปลุยต่อเลยครับผม ก็มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับผมวันนี้ นี่ครับก็ตัวนี้ก็ประมาณสองขีดครับสามขีดครับผม ก็ไซส์สวยงามครับเป็นแว่นครับก็กัดกบยางสีม่วงครับนี่ครับ เต็มคอครับกบยางน้ำหมีครับผมสีม่วงครับผม ครับไซส์งามนะครับตัวนี้ครับ ก็เย็นนี้ก็ได้พอมีพริกป่นนะครับ ช่อนนาครับ ก็เมื่อกี้ก็ตีไปหลายรอบครับผมไม่กัดสักทีครับ ฝากติดตามเพจด้วยครับบ่าวอีสานพาเลาะครับผม สวยงามครับผม กบยางน้ำหมีสีส้มครับเอ้ยสีม่วงครับผม พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับ ปลดออกมาจากปากปลาแล้วครับผมนี่ครับ กบยางสีม่วงกบยางน้ำหมีครับผม นี่ครับปลาครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับบ่าวอีสานพาเลาะครับผม ก็สวัสดีครับ